สวัสดีครับผมพิเชษฐ์ ขันนาคซึ่งมาเข้า รักษาในที่โรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เมื่อเดือนตุลา จนมาถึงวันนี้เดือน มิถุนา คุณหมอได้นัดมาตรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการชาขาที่รักษาตั้งแต่เบื้องต้นไป พอมาช่วงนี้รู้สึกว่าอาการดีขึ้น คิดว่า 90% ได้ทำงานได้ปกติ เดินได้ไกล แล้วก็ขอเชิญชวน พี่น้องที่ว่าเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกหรือว่าเท้าชา เข้ามาปรึกษากับคุณหมอวชิรพงษ์ชนะ ได้นะครับไม่ต้องกลัว เหมือนในเคสผมตอนแรกก็กลัว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองสบายขึ้น ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนครับ มาเข้าปรึกษาแพทย์โดยตรงเลย ไม่ต้องกลัวครับ คุณหมอให้คำแนะนำเราได้และก็ไม่น่ากลัวเกี่ยวกับการผ่าหรืออะไรเจาะ สันหลัง กระดูกที่ว่า มันแตกหรือว่ามัน ร้าวอะไรคุณหมอจัดการให้เรียบร้อย มาปรึกษาก่อนครับอย่าไม่ต้องกลัว เข้ามาปรึกษาคุณหมอ วชิรพงษ์ชนะได้ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ